มาใครที่ชอบสีม่วง บอกเลยว่านี่คือสีม่วงที่ถูกต้องขาวม่วงเข้ากันมาก เครื่องนี้ไม่ถึง สามหมื่น ครับ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท CPU i ห้า เจ็ดสิบสี่ สิบสี่ สี่ร้อย F นะครับ สิบ Core สิบหก Thread Turbo Boost สี่จุดเจ็ดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็มีการ์ดจอเนี่ย เป็นตัว GALAX One Click OC RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ One Click OC แปด กิก จากแบรนด์ GALAX นะครับ Ram สามสิบสอง กิก KINGSTON FURY BEAST DDR5 สามสิบสอง กิก ด้วย ห้าสิบหกคูณสอง รวมกัน สอง ตัว สามสิบสอง กิก จาก Kingston Storage หนึ่ง เทราไบต์จาก Kingston นะครับ เป็นตัว Gen สี่ อ่า Read Speed เนี่ยมันมาใหม่ ตัวนี้จำไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นให้ Read Speed ประมาณนี้ แล้วก็จะมีตัว Power Supply เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัท XigmaTek ประกันศูนย์ ห้า ปี motherboard ที่ใช้เป็น เอ็ม เอส ไอ Pro Series เอช หก ศูนย์ เอ็ม DDR5 นะครับ ซิงค์ลมจากแบรนด์ Jonsbo นะฮะ ตัวนี้เป็น Jonsbo CR หนึ่งพัน Max สวยมากนะครับ สีขาวเข้ากับเคสแล้วก็ดูอะม่วงเนี่ยม่วงไปด้วยกัน โอ้โห สุดยอด เราจะม่วงไปด้วยกันนะครับ พัดลม ARGB ด้านหน้า สอง ตัว สวยมาก นี่ดูตรงนี้ หนึ่ง สอง อย่างนี้มันใส่ได้อีกตัวหนึ่งนะด้านล่าง แต่ต้องซื้อเพิ่ม เพราะว่าเขามีมาให้แค่นี้ ถ้าใส่ด้านล่างอีกตัวหนึ่งมันจะมันจะดีนะ มันจะดี เออ มันจะดี ซื้อเพิ่มได้ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับ ใครที่ซื้อเพิ่มก็ เฮ้ยพี่ผมขอพัดลมเพิ่มอีกตัวหนึ่งดิ แต่ว่าสองตัวมันก็ดูเข้ากันแล้วนะ ก็ไม่ได้ดูว่ามันจะแปลกอะไร เพราะปกติเคสตัวนี้จะใส่พัดลมด้านหน้าสองตัวอยู่แล้ว ด้านหลังหนึ่งตัวครับ ฝาข้างกระจก tempered glass ตัวนี้มีชื่อว่าเคสจากแบรนด์ วัน เอช ที Player นะครับ Hunter H ทู นะครับ มือหนึ่งทั้งเครื่อง สองหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ ใครที่จะประกอบคอมเล่นเกมในยุคนี้ต้องโดนครับ เครื่องนี้ BONMECOM ทู จัดให้ผม